ครับโอ้ยเอาออกแล้วยังสวยอะเธอดูดิต้องเรียงอย่างนี้เนี่ย
ลองล่องเลย
นี่ดิดูดิเถอะ swing arm นะครับข้างในยังสวยเลยนะครับนี่
เก็บเราจะรีบก่อนทำการนะ ไปโน่นไปเก็บ เก็บที่เปิดกว้างๆเอาแล้ว
มีเอาลังใหญ่หน่อยก็ได้
เก็บนู่นเลย
นี่
อ่าที่เปิดไว้
นี่ครับโอ้โห
เก็บง่าย
สวิงอาร์ม
swing arm ใส่ลังก็ได้ ใส่ลังใหญ่ๆเลยนี่นะครับวันนี้มาเริ่มเก็บของแล้ว
บอกว่าเปิ้ลข้างนอกแต่มันถลอก
ใช่ ห่อก็ได้ไม่ยากตัดห่อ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  นี่ โหงานสวยเลย
อืมเท่าไหร่อะ
เป็นไงบ้างเธอ
ฮะ
อันนี้แปดร้อย
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ตัวนี้แพงมันมีฝาดำฝาเนี้ยชุดนี้แค่นี้แปดร้อยเก้าสิบแล้วเนี่ย
อืมแล้วตอนนี้นะ
ตัวนี้ สามร้อยกว่าบาท นี่นะครับลูกค้าถามของด้วยนะครับจะดูของประมาณ วันนั้นล่ะ
สามร้อย
เออบวกอันนี้ เอาแปดร้อยกับสามร้อยแปดร้อยเก้าสิบ มันจริงๆอะมันพันสองอะนะถ้า โมชุดนั้นนะพันสองเหรอ ไป นี่
โบ๊ะ
โมชุดนั้นนะพันสองไป นี่ ของเพียบเลยครับ